ต่อเลย เอาปอเหรอ ปอชื่ออะไรอ่ะ อ๋อ นี่ไง เตรียมตัวเข้าเลขทีมมานะคะทุกคน จบไลฟ์ยัง น่าจะอีกสักเกมสองเกมเนี่ย เดี๋ยวก็จบแล้ว เพราะว่ามันจะ2 ชั่วโมงครึ่งพอดี 6708713 ค่ะ 6708713 มาได้เลย พี่เฟรมน่ารักมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อย่าพิมพ์มากเดี๋ยวโดนแบน
<laughs>
น่ารักครับ ขอบคุณครับ เหมือนตำนานจอดซาร่าโย
พี่เบม
กดเลขผิดว่า
ที่ถือหนูรัก พี่เบมก็ไม่คุยด้วยไง
เฟรมไม่ได้ยินอ่ะ
ร้องไห้แป๊บ
ใครมาใหม่กดติดตามเป็นกำลังใจให้เฟรมหน่อยนะคะ จะถึง100,000ผู้ติดตามแล้ว ที่ฉันสดใสเพราะอีก38คน
โอ้ย
ไปหาจ้างใครมากด ไปหาจ้างใครมากดดี ไอเอ็ม 2ไอปอ3แม็กกี้3ไม่แม็กกี้คนเดียวก็เต็มแล้วมั้ง
อย่าไปสร้างเฟซ อะไร คืออะไรอ่ะเฟซเหรอ
ใช่ ใครมี Facebook เอามากดติดตามเร็ว ไม่เฟรมไปพึ่ง
แล้วหก
เฟรมไปให้ราชาหล่อเท่เขาโพสอะไรให้เฟรมดีกว่า ราชาหล่อเท่แท็กอะไรมาหน่อยนี่ รับรองถึงแสนเลย30 คนเอง ว่าไม่เอาหรอกเราไม่พึ่งเขาหรอก
ชิวเลยแหละ
เราใช้ความสามารถของตัวเองดีกว่าวันสั้น
เฟซเก่งอยู่แล้วไง
ได้สิเฟรมน่ารักขอบคุณค่ะ อีก37คนบอกใช่ ถ้ามันถึงแสนนะเฟรมจะได้มาทำกิจกรรมแจกของนั่นนี่โน่นให้ด้วย แล้วก็ เฟรมรอให้เขาวาดรูปเสร็จเนี่ยเฟรมจะทำพวกเสื้อพวก ของเล็กๆน้อยๆให้ซับอยู่อะ เพราะบางคนนะอยู่กับเฟรมมาแบบอุ้ยตั้งแต่แรกๆเลย วิ่งดิเอ ทำไมการกดวิ่ง
เข้าอีกแล้วเหรอ
มันเหมือนเฟรมแบบกดแล้วมันหยุด เพราะว่าเฟรมกด2รอบอย่างนี้หรอ มัน double click อะไรอย่างงี้ปะ
พี่ปิดปุ่มยิงซ้ายดิ
ได้
มันอยู่ทับกันเหรอ
ใช่มันทำมันตอนที่ scope ที่ชอบ scope
ปุ่มยิงซ้ายงั้นเหรอ
ปุ่มแล้วก็
เดี๋ยวแป๊บนึงขอเอาของแล้วเดี๋ยวจะลองไปดู
พี่ก็เปิดให้มันเปิดตลอดถึงจะได้
เดี๋ยวแป๊บนึงเฟนเดินไปก่อนอ้าวแล้วอย่างนี้ต้องทำไงออกไปนอกล็อบบี้เลยเหรอ
ไม่ กดมันกดตั้งค่า
การควบคุม
ต้องไปตั้งการตั้งค่า
ปุ่มยิงซ้ายต้องขึ้นว่าอะไรแสดงตลอดเหรอ
แมน
แสดงตลอด
แล้วก็ไปปรับ ปุ่มยิงอ่ะ ให้มันห่างกันอ่ะ
ไม่เราเอาออกทำไงอ่ะไม่อยากเอาอ่ะ
เอาไปไว้บน เอาออก ไม่แสดงอะไรอ่ะ
เอาออกก็ไปกดเหมือนเดิม
อ๋อมันอยู่ติดกันเดี๋ยวแป๊บนึงเฟรมเอาออกก่อน
จะเป็นปุ่มยิง
ปรับปุ่มเหรอ แป๊บนึงเฟรมย้ายมันก่อนมันอยู่ติดกันมันวิ่งไม่ได้เฟรมว่าแล้ว
เห็น
แล้วก็ save ก่อนอันดับแรก แล้วทีนี้เราก็ไปกดออก
เป็นทางการมาก
อยากออกไปอีกหนึ่งได้นะ
ปรับแต่งปุ่ม ปรับปุ่มยิงซ้ายโอเครู้แล้ว รู้แล้วมันอยู่ติดกันไอ้หมาโหวิ่งสบายเลยในลิคล่องเชียร์ คล่องเชียวหมาน้อย
ไม่ตอนนี้ตอนอันนี้
ไอ้หมา
หมอบ
บอกจนเจ็บคอแล้วแต่ว่าก็ไม่เชื่อหรออันเนี้ย
ได้ แบบพิมพ์จนนิ้วหลุดเลยอ่ะ แบบ เพิ่งไปต่อนิ้วมา
อุ๊ยอันนั้นไม่กล้าไปอ่ะเซนทรันอ่ะจะตายเปล่าอ่ะ
นี่เอาปืนอะไรมา
ไม่เอา อยากไปอ่ะแต่ว่าไปได้ปะสวัสดีค่ะเฟย์อาจจะไม่ได้มาดู stream ปะ
เอาพี่เกมหนูฝ่าไปกันโทษ
จู่ๆก็ร้องเพลงคิดชีวิตได้ดูดูดู สวัสดีครับสวัสดีครับเฟย์อาจจะไม่ได้มาดู stream นะเล่นเกมประมาณ2 อาทิตย์แต่เฟย์จะต่อ sub เหมือนเดิมน่ารักอ่ะ ทุกคนขออีก10หัวใจได้ไหมอะเฟย์จะ 1,000 ไลค์แล้วก่อนนอนนะคะส่วนใครอยากเล่นด้วยก็เข้าเลขทีมมาเล่นด้วยกันนะ
ว้ายพี่เฟรม
ว่าตัวเองอ้าวคน
โมโนอุ้ยพี่เฟรมสองตัว
ดาวดาวดาว
ตัวพี่เฟรมสวย
แฟตฟีด
วิ่งดิวิ่งดิ วิ่งดิ
ตายหนึ่ง
ว้าว มาดิน้องพี่เฟรมอยาก
ฉันไม่มียา
พี่เฟรมมีเพื่อนได้จะเป็นไง ไม่ใช่
ต้องไปเอานั่นมันก็ยังวิ่งไม่ได้อยู่ดีนายลีอ่ะ
นี่มันเป็นอะไรล่ะ
ปิดไปเลยปิดไปเลย
ปิดอะไร
แสดงเฉพาะตอนซับ ปิดนั่นอะยิงซ้ายอะ แสดงเฉพาะ บิดบิดมันบิดมันเนี่ย
อะไรนะมิวมันไม่มามิวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อะไรอ่ะมิวไม่เข้าใจอ่ะเอ๋มันก็ไม่วิ่งเนี่ย
พี่ลองเข้าไปการข้างๆเลย
ได้แต่ว่ารอให้สบายกว่านี้ก่อนนะมิว มิววิ่งดิมิวโอ้มิวมันไม่วิ่งอ่ะ
สบายก่อน
โวยวายดิ
ศพเพียบเลยเอม
คิวเลยไงพี่เฟรม ไปไปไป
ถ้าวิ่งสบายนี่เฟรมชิลเลยนะเฟรมหัดเล่นเกมได้เก่งเกินเลยเทพเลย3 วันนี่คือเล่นเกมเก่งเลยอะ Free Fire อะ
พี่แก
เมื่อกี้นะโอ้ถ้าเป็นโทรศัพท์เครื่องเดิมนะเฟรมเก็บหมด map เลย วาซัน ไม่ตอนจำได้ไหมที่ 4-1 ตอนนั้นน่ะเฟรมเอาหมดเลยนะเอาลง5 คนก็เอาเฟรมไม่ลง
เกิน5 คนไม่ดี
ได้ข่าวว่าเมื่อกี้ละ3ใช่ป่ะ แชร์แล้วขอบคุณเฟด้าครับอีก5ไลค์เฟด้าเล่นด้วยได้ไหมครับได้สิครับ ใครที่เข้าเรียกห้องไม่ทันก็กด sub นะคะเดี๋ยวเฟรมเชิญไปพรุ่งนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า เฟมได้มีโอกาสได้มา stream เร็วนะคะเราก็อาจจะถึง 100,000 ผู้ติดตามเร็วเนี่ยก็น่าจะเป็นอีกวันถัดไปเลยดิเนาะใช่ปะมันแจกไม่ได้ในวันเดียวอะดิ มันต้องเป็นวันถัดไปมันต้องรอให้ถึงก่อน ถ้าเราจะฉลองล่วงหน้ามันจะ fail ไง
เอ้ยพี่เฟรมแค่ตามบ้านเขาก็ห้ามคุณเดียวตัวเอาของยายมาด้วยยายแม่
ของยายก็โดนกดเหรอ ยายรู้ตัวไหมเนี่ยว่ามากดให้เฟรมเนี่ย
ไม่แค่กดว่า น้องเขานอนแล้วอ่ะดูมันมีตัวสโคปแบบยายนะ
เอมเฟรมเล่นคา แซบด้วย
ไม่ โชว์ดิ
โชว์เลยโชว์เลย
โชว์เลยอะไรวิ่งยังไม่ไปเลย มันยังไม่มีเวลาปรับอ่ะปอต้องให้เฟรมเข้าไปในนั้นก่อน
ไปยังไง
นี่แหละ ไปบ้านนี้ไปบ้านโน้น ไปบ้านไหนเนี่ย ทำไมมันวิ่งช้า
แก่หรือเปล่าอ่ะ กระดูกกระเดี่ยวไม่ไหว
โอ้จะบินไป
เดี๋ยว
มีหน้าเหรอเขาให้เคลลี่วิ่งเร็วเพราะว่า เคลลี่ยังเด็กอยู่ อันไหนอ่ะปรับอันไหนอ่ะ
นี่พี่เฟรมแล้วเข้าไปเลย เอิมขอดูหน่อยอ๋อไม่ใช่การควบคุมอะ เอิมเอาหัวออกหน่อยเอาหัวออกเอาหัวออกหน่อยไม่ต้องเข้ามาใน
เอาหัว
ไม่ต้องเข้ามาในนี้ไม่ต้องเข้ามาในนี้
มีคนเดี๋ยว หรือเปล่า
ไปกันหมดเลย
เดี๋ยวไปยิงก่อนเดี๋ยวไปยิงก่อน
ก่อนค่อยมาค่อยมา
ก็เอาหัว เอาปิดกล้องก่อน
เฟรมเลย หมดแล้ว
อะไรกันครับเนี่ย จริง
นะ
ได้ไหมอ่ะ
ช่วยด้วยครับพี่ หัวหลุด พี่เฟรมพี่เฟรม
ว่า
พี่เล่นคาบ้าอยากเล่นคา
อยากเล่นก็มาเอาแต่มันต้องตึงหน่อยนะคนที่จะเล่นน่ะ
เอ้ย
<laughs> เหมือนตัวเองตึงอ่ะ อยากเล่นก็มาเอาแต่ว่าเราต้องตึงนิดนึงนะเพราะว่ามัน
พี่ มัน
ต้องเป็นคนตึงอ่ะ
อี
อะไรอะปอโอ้
พี่เฟรมนี่ยิ่งแก่ยิ่งพูดไม่รู้
เว้าน้ำกันเบิดมือบ่ไหวแล้วนี่นะ
ขอข้าวหน่อยขอข้าวหน่อย ข้าวอยู่ไหนอะ เอาเอเคป่ะ
อ้าวแต่ว่ามันไม่มีกระสุนนะ
เอเคป่ะ อ่าทิ้ง
ไม่ใช่หมายถึงว่าคามันมีแค่นั้นนะกระสุน
ไม่เป็นไร แต่ว่าวงอ่ะ
ลงมาเจอกันเด้อไปได้แล้ว
พี่โตทิ้งเลยคิดดู มาด้วยกันอยู่หลัดๆเฟหมด14เดี๋ยวต่อชับ16ได้เลยค่ะมีสูตรแต่ประเด็นคือกดเลขผิด ได้
ไม่อยากเอาวันที่24
ในการควบคุมแล้วก็กดเข้าปรับปุ่มแล้วก็ขยายปุ่มวิ่งตอนนี้คือขยายปุ่มวิ่งใหญ่มากมันมี100ใช่ปะ
อยากต่อวง
อุ้ยอ้าว
ตายเลย ดาว
เฟมก็ดาวฉองแล้วอ่ะ
พี่เฟรมไม่มีไอวอลขอโทษ
คือที่เฟมปรับขยายปุ่มใช่ไหมมันมี100ใช่ไหมเฟมก็ขยายไป200แล้วอะ
ไม่มีไอวอลว่ะ ไอวอลหายเยี่ยมเลย
พี่ผมอยากสร้างห้องอะครับแจกซองแดงอะครับสร้างห้องแจกซองแดงซองยาวเหรอคะมันแพงมากเลยนะมันไม่ใช่ทุกคนที่จะแบบ คือเอาง่ายๆทุกคนจะไม่ได้สุ่มได้ในราคาเดียวกันมันไม่มีการันตี พรุ่งนี้ไลฟ์กี่โมงครับ แต่ว่ามันต้องแบบเอา item ไปแลกอะไรเงี้ยมันก็เลยขึ้นอยู่ที่ดวงจังหวะ
ตายหมดตายหมดแล้วแต่
ก็หวัง
เว้ยเว้ยเว้ย
จะตายวงแล้วแค่นั้นแหละ
ทำอะไร ขอสามท่าได้ไหม
พี่ เฟรมค่ะดิ
อะไรนะ
เข้าไปในการตั้งค่า
อะไรอีก
เข้า ปรับไง ผีวิ่งไม่ได้ไม่ใช่
ปรับอะไรอะไหนตรงไหน
เอาหัวออกปิดตรง
เร็วๆ
เพิ่งสังเกตเมื่อกี้ว่าอาจจะเจอกล่อง
เจ้าหัวอก
พุงมันพองเร็วๆ
อ๋องั้นแหละเอาไว้งั้นแหละ
พุงมัน
มันนึงเดี๋ยว พึ่งเลย
พี่ปอขับหัวหน้า
ตะวันหัวล้อ
ไอ้ พี่แบบเดียวพี่เฟรมเป็นแบบ
ไม่รู้
ไม่ต้อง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 เลย เออ
ไม่ก็ฟังไม่รู้เรื่อง
อันนี้ใช่
แล้วระบบปอ
โอเคได้ก็ได้โอเค ไม่ฟังไม่รู้เรื่อง
มันเคยมีไหมคนที่จะ stream มุมข้างอะไรขนาดนั้น
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
จอคองเอาจอหันไปทางโน้น โรงเรียนเฟยยังไม่ปิดเทอมเลยเอ้าดีแล้วเราจะได้เก่งกว่าชาวบ้านชาวช่องเขา
พี่เฟรมจะตะแคงทำไม
อ้าวก็ปอจะอ่านไม่ใช่เหรอ
เปล่า
โอ้ยขอคำได้ไหม ก็ไม่อยากปิดจอไงมัน ขี้เกียจปิดถ้าปิดไปเลยเดี๋ยวมันงงไงมันจะเหมือนแบบว่า พูดกับใครสักคนหนึ่งอะไร
เฟรมดูไอ้บอลนี่ นี่มาอยู่นี่เหรอ
อะไรกันครับเนี่ย
พี่เฟรมดูมัน โอ้โห
ไม่ปอมันไม่รู้เรื่องจริงๆนะทุกคนไม่ได้โกหก มีใครที่เข้าใจเสียงปอพิมพ์อธิบายมาให้เฟย์ จริง
พี่ดูไอ้ตอนที่เขาพูด
ต้องแปลอะไทยเป็นไทยอะ คิดดู
ขอพูด
พี่แฟมดูสนิทกับลูกเพจมาก อ้าว คิดเกินอะ
ห้าดิ
เอ้า
เฮ้ย
บักฮานี่นะ บักฮามหน่อย มีคนมารอฆ่าเฟรมเลยอะกลางอากาศเลยอะ
เรื่องแบบอะเรื่องมันไม่กลัว
พี่เฟรม
นี่ ราชาสไนเปอร์มาดิน้อง
อ้าวเดี๋ยว
อ๋อ
อ้าว
กรีดมากอังกฤษเฟย์ได้28เต็ม30โคตรเก่งเลยปอบอกว่ายกนาพายพันอเหมือนกันเลย แปลแบบเดียวกันเลย ไม่เข้าใจเหมือนกันบักห่ำน้อยใช่คนที่ฆ่าเราได้เขาห่ำน้อยหมดเลยนะรู้ปะ
เสียงปอไม่ชัดหรอ
เสียงปอมันเหมือนมี
พี่
สมมติว่าปอพูดหนึ่งครั้งใช่ปะมันจะเหมือนมีเสียงติ่งอะไรไม่รู้มาอีกสามอันน่ะ จริง
สามอัน
ฮัลโหล ชัดไหม ชัดปะ
ทำไมเสียงมันหลอนๆอย่างนั้นน่ะ
ใช่เสียงมันอู้
น่ากลัว
สงสารพี่โตอ่ะ
ไม่ทำไมทำอย่างนี้วะ
ถ้าจะขนาดนี้นะ
<laughs> ลุมเลยอ่ะโยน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 
เป็นเป้า บวกตาเลย
ลบฉี่
อ๋อ มาก
อะไรวะน่ะ
ทุกคนไปพักผ่อนกันดีกว่า สามทุ่มครึ่ง แล้วขอบคุณครับขอบคุณนะ จุ๊บจุ๊บมาเดี๋ยวเราไปพักผ่อนกันดีกว่า สามทุ่มครึ่ง แล้วมาดูดีกว่าโอ้โหของขวัญเปิดพรุ่งนี้ไหมทีเดียว ของขวัญเปิดพรุ่งนี้ดีกว่าหรือยังไง ลงไปถึงยังไม่ถึง1 นาทีตายจ้อยเดี๋ยว ได้มีมภาพด้านข้างละเฟรมถนัดนักเรื่องพวกนี้ <laughs> อ่ะเปิดของขวัญหน่อยละกันนะคะของขวัญชิ้นแรก เดอะฟ้าไอ้ฟ้าเบฟค่ะบอกว่า ช่วงนี้จะเที่ยวบ่อยไม่มีอะไรทำก็ไม่เที่ยวหนีเที่ยวก็ไม่มีหนีตรงไหนเอาปากกามาวงเอ้า ทุกตรง ขอบคุณสำหรับกางเกงยีนคู่ใจนะคะฟ้าเช่นเดียวกันค่ะบอกว่าคือเครียดอะพยายามไม่คิดอะไรแต่มันยังคิดแบบ ร้องไห้เรื่องเดิมๆแต่มันก็แบบร้องไห้เรื่องอีหยังวะวันนี้ ร้องไห้เรื่องอีหยัง ไอ้ฟ้าโอ้โหไอ้ฟ้ามันฝัดของขวัญมาทำไมเนี่ยวันเนี้ยอยากเลิกเล่น Free Fire แต่ก็เลิกไม่ได้เบื่อสังคมมากเวลาเล่นกับเพื่อนสุบคือแบบว่าไก่กากกระจอก เฟรมนี่ชินแล้วเด็กเอ๋อบอกว่าโจรปล้นใจเอาคิมิโนโตะสภาพไอ้อ้วนอะไรอีกนะพักผ่อนเยอะๆอย่านอนดึกหาอะไรทานด้วยนะเดี๋ยวผอมได้เลยครับขอบคุณครับชิ้นต่อไป โอโซนค่ะบอกว่าวันนี้ไม่ได้ไปดูไปห้างอ่ะรับทราบฮะ หมดยัง เด็กเฟรมค่ะบอกว่ามันไม่ได้จริงๆหรอสภาพ ติมเลิฟเฟมค่ะบอกว่าเขาบอกเคยทันกุมขมับเดี๋ยวก็ติมมาช้าติมมาโคตรดึกเลยอ่ะพี่บัตเตอร์คัพนะคะระนะวะสัน ขอบคุณครับ ติมเลิฟเฟมค่ะรักนะอ้วนเฟมแก่เฟมไก่เฟมยายเฟมป้าเฟมขอบคุณครับ รักมีเฟมค่ะบอกว่าหนูตึงปะ ไม่เท่าเฟมอะเฟมเล่นคาด้วยเล่นสไนด้วยเมื่อกี้เอดับ การเล่นสไนนี่คือตึงแล้วเหรอ ธรรมดาคนมันตึงขอบคุณครับน่าจะหมดแล้วแหละเนาะโอเคปะพักผ่อนกันทุกคนเดี๋ยวเจอกันอีกทีพรุ่งนี้แล้วกันนะคะถ้ามาได้ก็จะมาช่วงบ่ายแต่ถ้ามาไม่ได้จริงๆก็เดี๋ยวบอกในเพจหน้าเพจอีกทีหนึ่งเกรดออกแล้วนะสู้ๆครับเอาเดี๋ยวจอก็พร้อมใจไปเนาะ บ๊ายบายครับทุกคนฝันดีนะขอให้โชคดีนะคะบ๊ายบายปอบ๊ายบายพี่โอมด้วยนะคะ Love you baby I love you too Have a good good night for today บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายหัวจะปวดพี่โตณัฐมน <coughs> เอาสไนมาประดับกระเป๋าบอก บ๊ายบายครับเจอกันนะขอให้ถึงแสนผู้ติดตามเร็วๆแล้วก็เจอกันเจอกันบ๊ายบายครับฝันดีล่วงหน้าเลยนะครับบ๊ายบายครับไอ้เต้าวราลีด้วยนะยิปซีด้วยนะฝันดีฝันดีเต้าเอ๋อด้วยนะบัตตี้ด้วยครับบ๊ายบายครับเต้าเอมด้วยฟ้าด้วย แม็กกี้ด้วยยิปซีด้วยนะคะบ๊ายบายครับจุ๊บ